อันนี้เป็น AirHockey เล่นได้ทั้งเด็กๆอ่ะเด็กๆมันเล่นมันไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากครับก็คือตี ตีให้เข้ารู
อ๋อตัวใหญ่ฝั่งละสองก็ได้นะ
ใช่ครับ
เป็นคนชอบเล่นทีเผลอ
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ย
อันนี้เป็น AirHockey
เดี๋ยวก่อนนะคุณร้อนบอกว่าคือตอนนี้ผมร้อนมากเลยเนี่ยจะหาอะไรเย็นๆมาให้เล่นใช่ไหมเนี่ย
ครับพี่ ใช่ครับ
มาเล่น hockey ใช่ไหม
อ่า
รู้แล้วเพราะอะไรป่ะ เล่น AirHockey ได้มาตากลม วันนี้มีลมเป็นรูเดิมหมดเลย
ใช่ครับ AirHockey ก็ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่เล่นง่ายทั้ง
เดี๋ยวแป๊บ ขายดีไหม
ขายดีครับขายได้เรื่อยๆเลยเพราะว่ามัน
หรอ
เล่นได้ทั้งเด็กๆอ่ะเด็กๆมันเล่นมันไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากครับก็คือตี ตีให้เข้ารู
ราคาสักเท่าไหร่ครับอันนี้
ตัวนี้มันเริ่มต้นอยู่ที่หกหมื่นห้าพันครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
นี่เดาไม่ถูกเลยเนี่ยดูมันซับซ้อนนะ
อ่าตัว top top ก็อยู่ที่ประมาณสักสองแสนกว่าบาทก็มีพวกนั้นจะเป็นพวก
อย่างตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อ่าตัวนี้อยู่ที่หกหมื่นห้าพัน
อ๋อก็ไม่ก็ไม่ได้ราคาแบบ
ตัว top top ก็จะเป็นอ่าพวก Glow in the Dark ของแบรนด์ของ Dynamo
อ๋อไดนาโม
ใช่อันนั้นก็จากอเมริกาเนี่ยก็เป็นแบรนด์นี้
อย่างเงี้ยอันนี้ราคาเท่าไหร่
ใช่อันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้า
ใช่ครับก็ในเรื่องของ
พวกนี้เป็นประเภทหยอดเหรียญป่ะ
ไม่หยอดครับ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับลูกคิด
นับคะแนนครับ
ทำไมมันมีสีแดง
ก็นับแค่นั้นนะพี่พอแล้วเล่นแค่นั้นก็ชนะแล้ว
ฮะแต่ผมเดานะ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้าอันนี้ได้ห้าก็กองห้าแล้วค่อยหนึ่งสองสามสี่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ได้ติด
ใช่ครับ
คือมันยากอะไรถ้าจะมีสิบเมตรเนี่ย
ที่มีแค่นั้น
ดูคลาสสิกกว่า
ก็จะมีพวกเป็นที่ดิจิตอลนับแต้มให้อีกก็จะมีเช่นเดียวกัน
อ๋ออันนี้ก็มี
ใช่ครับ AirHockey ก็จะผมว่าเล่นง่ายนะมันเล่นจริงๆมาเล่นอันนี้อีกทีก็ได้ครับพี่จะเห็นว่าตัว ตัวเนี้ย มันจะลอยได้ ได้ดีมากเพราะว่าแอร์มันจะพัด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 มันไปนะ
อ๋อ อ๋อใช่
แต่อย่างตัวเนี้ยผมไม่ได้เปิดพัดลม พอไม่ได้เปิดเครื่องมันไม่ไหล
แอร์ hockey อ๋อใช่ใช่เพราะแอร์ hockey เออมัน
เห็นไหม
เพราะมันมีลมอยู่ข้างบน
ใช่ครับจะเห็นรูตามพวกเนี้ย นั่นคือรู
คือตอนนี้ร้อนก็เลยมาตากลมนิดนึง
ถ้าตัวตัว ตัวเครื่องที่มันใหญ่ๆนะครับเราจะเล่นแบบตีกันแบบดังปุ้งปังปุ้งปังได้เลยครับ
เป็นกีฬาที่เล่นได้มากกว่าหนึ่งคนนะผมเคยเห็นอยู่ว่าฝั่งละสองคนก็มีปะ
ก็มีใช่ถ้าเกิดมันเป็นตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่ฝั่งละสองก็ได้นะ
ใช่ครับ
เป็นคนชอบเล่นทีเผลอ
อ่า ประมาณนั้นครับ สีเขียวก็สำหรับตัวเครื่องนี้
อ้าวหล่อข้ามเครื่องได้ไหมเหมาะปะ
อ่ามันดีไซน์มาคนละแบบตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องเบาหน่อย ตัวนี้ในเรื่องของอ่าพัดลมอะไรต่างๆของเขาก็จะแรงกว่าอ่าพื้นสัมผัสของเขาก็จะเบากว่า
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับวัสดุที่เป็นเกรดที่มัน
อ๋อ ควรจะใช้ที่มันเหมือนกัน
ใช่มันจะเป็นเกรดที่มันดีขึ้นวัสดุที่เขาใช้ก็จะต่างกันไปเรื่อย
ครับ อ่ะกลับมาที่เรื่อง Air Hockey นี่แบบหลักการเรื่องมีอะไรปะ
ๆครับผม อะไรนะ
หลักการในการมองดีไม่ดีเป็นยังไงดูตรงไหน
ก็
ดูรูสมดุลหรือว่าอะไรปะ
ไม่ไม่ดูที่แบรนด์แล้วกันครับดูที่แบรนด์กับการ
ดูที่แบรนด์
service
ครับ
ก็พอนะครับอย่างของเราเนี่ยมีขายแค่สองแบรนด์มีอ่าไดนาโมของอเมริกาแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ของเราเองก็คือ Great Billiard
เรดิเลียน
ก็ในเรื่องของการการันตีมันก็จะมีเรื่องของพวกมอเตอร์ที่จะปั่นให้มีลมเพราะหลักการของเขามันไม่ได้มีอะไรมากแค่พัดลมเป่าขึ้นมาแต่ในส่วนของพวกตัวแพงๆเขาก็จะมีพวกไฟมีดิจิตอล
อ่า อ๋อ อันอื่นมีพวกหน้าจอคะแนนต่างๆให้
จะนับคะแนนให้อัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วสีสันฉูดฉาด
ก็จะมี
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ถ้ามันถ้าแบบอยู่ดีมันเป็น
ใช่ครับ ตัวที่สองแสนกว่าบาท
สองแสนกว่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็สังเกตไปอยู่ตาม arcade game ป่ะ
ใช่ครับ arcade game
คือปกติแล้วเวลาที่นี่เอ่อเขาเรียกว่าไงนะพอมีออเดอร์เราก็จะสั่ง จากต่างประเทศมาใช้เวลานานไหมใช้เวลานานไหมเวลาของ
อ่าเรา เราเราเราจะสต็อกสินค้า
ครับ
อาหารเราเป็นโชว์รูมใหญ่ใช่แล้วก็สั่งทีนึงก็ตู้คอนเทนเนอร์สองตู้คอนเทนเนอร์ก็เอามาสต็อกสต็อกไว้ยี่สิบตัวสามสิบตัวก็รอส่ง
แล้วส่วนหนึ่ง อ๋อ
คือลูกลูกค้ามีความต้องการเมื่อไหร่เราสามารถส่งได้ทันที
อ๋อ
อ่ายกเว้นที่จะเป็นพวกแบรนด์แพงๆหรูๆอะไรเงี้ยที่ต้อง
โอเค
pre-order กัน
ซึ่งผมเคยตอนนั้นโต๊ะพูลแพงๆก็มี
มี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 
ระดับเท่าไหร่นะเคยแพงสุดเท่าไหร่
ก็ระดับล้านกว่าบาทไม่ได้แพงอะไรมากมาย
ล้านกว่าบาท ไม่ได้แพงมากธรรมดา
ชิว
คนดูรายการนี้จะแบบว่าหาอะไรที่มันแพงกว่านี้
ๆใช่ครับ
เอาถามจริงๆถ้าแบบที่นี่ของที่ราคาสูงที่สุดเลย ที่มันเป็น item ประเภทไหนอะ
ก็
ที่แบบแพงสุดละ
โบลิ่งอะฮะโบลิ่งก็สามแสนกว่าบาท
โบลิ่ง ไม่ใช่แพงสุดดิก็เกินหลักหลายหลายล้านเนี้ย
เอ้ยสสามล้านกว่าบาท
ที่ luxury <laughs> ตกใจ
โบลิ่งก็สามล้านกว่าบาท
คือเหมาแล้วรับทำลานโบลิ่งเลย
ใช่ครับก็สามล้านกว่าบาทแต่เป็นมินิโบลิ่งนะตัวเล็กๆใช่ลูกบอลไม่มีครับติดตั้งทีต้องใช้ทีมจากอิตาลีเข้ามาติดตั้งอันนี้เป็นของพวกอิตาลี
หรอที่นี่ไม่มีติดตั้งเหรอครับ ฮะ
ต้องรอให้
เป็นเป็นเป็นลานโบลิ่งที่ติดที่บ้าน
ใช่แต่ว่าไม่ต้องเจาะพื้นเป็น size mini ประมาณสักสิบสอง สิบสองเมตร
ครับ
โบลิ่งจริงๆมันใช้อยู่ประมาณสักยี่สิบห้าเมตรถึงสามสิบเมตรใช่ไหม
ครับ
ก็มันใหญ่เกินลูกค้า
เดี๋ยวถ้ามีวันไหนมีโอกาสพาไปรีวิวบ้านคนนั้นนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับก็สามล้าน
สามล้านจะได้
นิดเดียวครับบอลลูกเล็กๆก็เล่นได้
ไป นิดหน่อยเอง
ลูกโต๊ะพูก็สองล้านกว่าบาทก็มีเช่นเดียวกัน
ครับ
ครับ
นอกจากมีตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวเนื่องจากมันมีวิดีโอตัวหนึ่งก็มีคนสนใจก็คือโต๊ะฟุตบอลนะฟุตบอล
โต๊ะฟุตบอลใช่ครับใช่ครับ
ต้องเรียกฟุตบอลนะ
ฟุตบอลฟุตบอล
ฟุตบอล
โตโกโตโก
เดี๋ยวมาถึงที่แล้วจะมีโต๊ะฟุตบอลทางเลือกอีกสักแบรนด์หนึ่ง
ได้ครับยินดี
ให้จากนะให้ให้มารู้จักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับถ้าใครสนใจสินค้าที่พูดพูดแล้วเนี่ยติดต่อที่
ครับผม
ไลน์ แอด
ได้ครับก็ add เข้าไปเลย ครับ
PantaeGentleman Richman Toy นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็จะเจอ เดี๋ยวเรามีดีลดีๆมาให้เสนอกับคนดูเสมอ
ได้ครับ
นะครับ
ยินดีครับ
ไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ